คืนนี้นอนกันอยู่สองเชือกนะครับโอ้โห พังขันเงินนี่ก็ มี มีลูกชายมาเป็นยามให้นะครับทั้งคืนเลยครับไม่หลับไม่นอนยืนเฝ้ายามให้แม่ขันเงินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้พาแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาดู ซุ้มของบ้านของพังขันเงินนะครับ บ้านพังขันเงิน คืนนี้นอนกันอยู่สองเชือกนะครับ กับพ่อพลาย มงคลน้อยของเรานะครับ เจ้ามงคลน้อยของเราวันนี้ไม่นอนเลยนะครับยืนหลับเอานะครับผมตอนนี้น้องก็ยังไม่ได้ ไว้ใจนะครับยัง ไม่ทันไว้ใจนะครับ น้องเขาก็ไม่ทันทิ้งตัวลงนอนนะครับ นี่ครับ โอ้ยฟังเสียงระฆังเสียงระฆัง พระท่านจะออกบิณฑบาตนะครับตอนนี้น้อง ยืนฟังเสียงอยู่นะครับนิ่งเลยนะครับ นิ่งเลยนิ่งเลย ตอนนี้นิ่งมากๆ ขอกินอย่างเดียวเลยครับดูชูงวงขอกิน อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้เริ่มรู้จักมักคุ้นกัน มาบ้างพอสมควรครับ เดี๋ยวครับขอกินอย่างเดียวครับ นี่ฮะ ตอนนี้ลูกชายของเราขอกินอย่างเดียวเลย นี่ครับสนามบ้านของพังขันเงินนะครับตอนนี้หัวหน้าท่านก็ได้มาแต่เช้าๆเลยมากินกาแฟอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อคืน พังขันเงินก็นอนนะครับนอน ทิ้งตัวลงนอนก็นานพอสมควรนะครับสองครั้งนะครับ พลิกด้านนะครับ แต่ว่า เมื่อคืนนี้พลายมงคลน้อยของเรา ยืนเฝ้ายามให้แม่ขันเงินทั้งคืนเลยนะครับ ยืนเฝ้ายามให้แม่ขันเงินทั้งคืนเลยเราโอ้โห พังขันเงินนี่ก็ มี มีลูกชายมาเป็นยามให้นะครับทั้งคืนเลยครับไม่หลับไม่นอนยืนเฝ้ายามให้แม่ขันเงินนะครับ ไม่ยอมทิ้งตัวลงนอนเลยนะครับ เพราะว่าน้องยังไม่คุ้นเคยสถานที่แล้วก็ยังไม่ไว้ใจของเรานะครับ เวลาน้องหลับมาก็มีหมา โอ้โห มากวนของเรานะครับ มีหมามากวนนะครับ ก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน หมาเยอะมากครับ ตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาหญ้าเนเปียให้น้องเขากินนะครับ ในช่วงเช้าๆให้น้องเขาอารมณ์ดีนะครับ thank you หน่อยเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับรอๆก่อนครับรอๆครับดีๆครับ โอ้โห ยอดยอดยอด ตอนนี้แม่ขันก็ได้กินเหมือนกันนะครับ ให้ขวัญเอามาให้นะครับ ช่วงเช้าๆยังไม่ได้เก็บหลักนะครับผมช่วงเช้าๆครับยังไม่ได้เก็บหลักนะครับ โอ้โห กินเก่งมาก ทั้งสองเชือกเลยนะครับทั้งสองเชือกเลยกินเก่งมากๆวันนี้ก็ จะ พาน้อง พาลูกพายของเรานะครับลูกพายมงคลน้อยของเรานี่ ใส่แยงทัว หัดใส่แยงทัวนะครับผม วันนี้ก็ หัด ใส่แยงทัวนะครับผม
ปานนั้นพักกันไปหาหมูรามเนี่ย สวนนี่หันผมดีเบิดมือนำ บ่ฮู้ว่าสวนน้อย
ตอนนี้ก็ยืนกินอย่างสบายใจนะครับผม
มองไว้หน้าไว้
วันนี้สบายใจมากๆเลยแม่ขันนี่ ดูฮะ ตื่นเช้ามาก็ได้กินเลย ทั้งสองเชือกเลยนะครับ ลูกพายของเราก็สนใจการกินอย่างเดียวนะครับ สนใจการกินอย่างเดียว นี่ฮะ กับช่วงเช้าๆสดใสในวันใหม่ของ น้องน้องพายของเรา ตื่นขึ้นมาก็ได้กิน ดูรอยเล่นนะครับแต่ไม่มีรอยนอนนะครับมีรอยเล่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีรอยนอนนะครับ อยู่กับช่วงเช้าๆนะครับผม ตื่นขึ้นมาก็ได้กินทั้งคู่ นี่ยาก ของเราก็เริ่มโตแล้วครับ ใกล้พอที่จะตัดได้แล้วนะครับ ให้น้องกินนะครับ ก็วัน นี้ก็น้องจะได้ฝึกใส่แยงอีกนะครับผม เดี๋ยวควานหลายก็จะอัปเดต ตอนที่ใส่แยงให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ว่า ความคืบหน้าของน้องจะเป็นยังไงครับ คือเมื่อวานนี้น้องใส่แยงเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะมี ติดขัดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็มี เสียวๆนิดนึงนะครับ แต่ก็น้องก็ไปได้ครบรอบนะครับ ก็มีนิดเดียวเองครับผม ก็มีนิดเดียวนะครับ นี่คือสถานที่ของน้องจะได้อยู่นะครับ ก็อยู่ไกลถนนพอสมควรนะครับผมนี่ครับ อยู่ไกลถนนพอสมควรนะครับ ก็ควานลายก็ กะไว้ว่าจะสร้างบ้าน ให้น้อง ออกจากที่ ตรงเก็บของนะครับ มาถึงที่ น้องประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ ก็จะเหลือพื้นที่ไกลออกจากทางไปก็จะไกลพอสมควรนะครับ ไม่มีอันตรายใดๆนะครับผม อีกหน่อยน้องก็คงจะชินก็คงจะนอนได้นะครับ มาวันนี้น้องก็มีความคืบหน้ามากนะครับ ไม่เหมือน เมื่อ มา วันแรก แล้วก็เมื่อวานนะครับ วันแรกนี่หันตามควานหลายเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่คุ้นเคยกันเนาะ ควานหลายจะเดินไปทางไหนเขาจะหันตามเลยนะครับ แล้วก็ จะ ทำมือใส่นะครับผม เอา งวงปัดใส่นะครับ ปล่อยหมัดนะครับ จะหันตามเพราะว่าระแวงนะครับระแวงกลัว เราจะไปทำอะไรกับเขานะครับ เขาก็ระแวงนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ เขายืนกินหญ้าก็ ไม่ค่อยสนใจควานหลายนะครับ ทุกวันนี้เขาจะสนใจควานหลาย สนใจเพื่อนๆที่เข้ามาในทีมงานนะครับ ก็จะเล็งนะครับ แต่วันนี้ไม่เล็งแล้วนะครับ เขาจะสบายใจขึ้นนะครับ เรามีให้กินตลอดทั้งคืน มีให้กินตลอดทั้งวันนะครับ ก็เราเลี้ยงช้างด้วยความรักเนาะ รักเขา ก็เหมือนเขา เป็นคนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ เราก็จะให้กินให้ ให้ทุกอย่างนะครับผม เลี้ยงอย่างมีความรักความศรัทธานะครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับ มงคลน้อยและก็พังขันเงินด้วยนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะเป็นเอ่อเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ น้องช้างของเราทั้งสองเชือกนะครับ วัน เพื่อจะได้มีบ้านอยู่นะครับเพื่อจะได้มีบ้านอาศัยนะครับผมจะได้ มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีที่อยู่ ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ครับ ก็ขอบ ก็ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปหน้ากันนะครับผมส่วนเช้านี้ บ้านพังขันเงิน และก็พลายน้อยพลายมงคลน้อยของเรา ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม